กันแล้ว
นี่เดี๋ยวรอเวลาสักนิดนึงให้คนเข้ามานะ
รอเวลาก่อน
กินชีสเค้กรอตอนนี้หมดไปแล้วด้วย
ครับ
โอ้โห
คืออร่อยมากทุกคนค่ะนี่
ถ้าแบกขนาดนี้เป็นกล้วยตากขนาดนี้ไม่ต้องชูให้เขาดูกันได้ค่ะ
อ่ะทุกคนไปทานกล้วยตากกันนะคะ
ใช้จริงคือขนาดนี้นะคะก็
ทานโทษข้างในอ่ะคุณของรถกูลงเหมือน
เออ
ไม่ต้องพูด
กัน กูกินเป็นคนแรกค่ะ
มันของดีไงของอร่อยไงเออ
เออถูกถูกถูก
ครับผม
ชีสครับ
ค่ะ
นี่ก็คือเรากินหมดแล้ว
มากันเยอะๆก่อน
หมดแล้วแต่เราอยู่ที่ไหนคะเรโอ
เรียบร้อย เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเออตอน
โอ้โห
เออ
นี้เราอยู่เมืองแบบว่าเป็นเมืองเล็กๆนะครับชื่อว่ายูฟูอินน่า
ครับครับ
ถูก
รักมาก
ใช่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 
ต้อง
แต่ความพิเศษของทริปนี้เนี่ยโอ้โหมันคือมีเยอะมากแฟนๆที่ดูอยู่นะผ่านแฟนเพจของ
เยอะมากจ้ะ
Oishi Drink Station เนี่ยไม่ได้มาไม่เป็นไร
ถูก จ้ะ
อ่า
คือคุณดูไลฟ์ของเราจะรู้สึกเหมือนได้มาทริปนี้เลย
ถูก
ถูกต้อง
และครั้งหน้าก็อย่าพลาดเวลาร่วมกิจกรรมทุก
นี่
อ่
อย่างอ่
ไงนี่ไงเมื่อ
า
า
สักครู่คือเป็นความพิเศษคือแบบน้องๆเนี่ยมาเดินแจกชีสเค้กให้กับมือพวกเราแล้วเราก็ทานหมดแบบอย่างง่ายด
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร
าย
spark
มา spark joy spark ใจ
Spark Joy spark ใจ
joy spark joy
เออทริปนี้ชื่อเต็มๆคือ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่าทริปสุด fun
จ้ะ
นี่ไง
กับเจมีไนน์โฟร์ทเอ๊นะอยู่กับโออิชินั่นเองนะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับผม
จริงแล้วไม่ใช่แค่เจมีไนน์โฟร์ทมีพวกเราสามคนและยังมีน้องๆอีกสี่คนมาสร้างสีสันด้วย
จ้ะ ถู กก็มีมาร์กนะคะมีโอมทีนะคะแล้วก็มีเอ่อวิดดี้แล้วก็มีสตางค์ด้วยนะคะเราอยู่กันนะห้าวันสามคืนนะคะที่ฟุกุโอกะแห่งนี้แหละ
อ่า วิดีสตัง ใช่
คือไปหลายเมืองเลยแต่นี่เรา
ถูก
spark joy กันเมืองแรกยูฟูอิน
จ้ะ
ถูก
อย่างที่บอกไปเมืองนี้มันเป็นบรรยากาศแบบว่าน่ารักน่ารักนิด
จ้า
คือน่ารักเป็นถนนเล็กๆเป็น
นึง
อืม
แบบร้านของขายแบบกระจุกกระจิกอะ
เล็กแค่นี้เองอ่ะเดินจะแทบไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าไม่ใช่มึงเลโก้ไม่ใหญ่เลย
เล็กเล็กไปเหรอ
เออใช่ใช่ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เออเออเออ
แต่มีแต่มีของเยอะมาก
เออ
เยอะ
คือมันจะ
เพราะ
น่ารัก
มันจะเป็น feel แบบว่าเขาเหมือนสร้างแบบว่าเป็นมีมีเรียวกังแล้วก็
ค่ะ อ่
ใช่
มี
า
ใช่ใช่ใช่
ร้านเล็กๆมีอะไรเงี้ยแต่ว่าที่แบบชื่อดังเลยคือที่เราโชว์เมื่อกี้
คืออ้าวหายไปแล้วนี่ไง
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ชีสเค้ก
เป็นมัทฉะ
ครับ
นี่จ้ะ
มัทฉะชีสครับอย่างนี้นะครับ
เออ
จ้ะ
นี่นะฮะ
แล้วมันพิเศษที่น้องๆน้องเจมโฟร์เป็นคน
นี่
แจกเอง
แจกกับมือแจกกับมือผู้
รับกำมือ
ใช
โชคดีอ่ะ
่
คือถ้าน้องเนี่ยนะกำลังแขนแบบดีนะจะให้
เออ
เออ
ป้อนทีละคนทีละคนวนไปเรื่อยๆแล้ว
แต่ตะกี้ก็เกือบเหมือนจะป้อนแล้วนะ
อืม
ใช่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 
ก็แบบยืนแจกแล้ว
ถูก
แล้วคนลุมอ่ะคนญี่ปุ่นงงว่าเฮ้ย
จริง
เป็นใครทำไมคนลุมเยอะขนาดนี้
ฝั่งตรง
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามนี่ยืนตั้งกล้องเลยนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่มัน
จ้ะ แล้วคนฝั่งนั้นก็ยังงงต่อว่าเราสามคนเนี่ยเป็นใครทำไมมายืนทำไมน้องไม่มาไลฟ์แทนทำไมเป็นพวกเราที่มายืนไลฟ์ตรงนี้
what happened ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเขากำลังยืน enjoy กับแบบแฟนๆอยู่ไงใช่ไหม
อ่า enjoy moment สุดฟินไงทุกคนค่ะ
อ่า
ตอนนี้เขาไม่ได้
ใช่
จ้ะ
ตอนนี้เขา enjoy เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเจมส์
คุณ คุณเข้าคุณเข้า
นี่
ทำไมคุณไปยืนยืน
เข้าซีนให้
spark joy เลยตอนนี้ครับผมสวัสดีสวัสดี
creator ของโออิชิสวัสดีฮะสวัสดีฮะคุณ
สวัสดีค่ะ
ด้วยคุณเจมีไนน์
หนูโฟร์ทลูกหนูโฟร์ทมาที่หน่อยนี่
โฟร์ อ่า
creator ของโออิชินะวันนี้พาผู้โชคดีมาเที่ยวเป็นยังไงบ้าง
ครับ
สนุกมากคือคือเป็นแบบบรรยากาศที่แบบ
โทษนะนี่เราพยายามอะไรกันอยู่มันมัน
แถลงข่าว อ่ะ
ไฟมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไม่อยู่ตรงนี้คุณค่ะไอ้โลกนี้แหละตรงหัวนี่แหละ
อ๋ออ๋ออยู่ตรงหัวโอเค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 ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ๋อ เป็นยังไงบ้างฮะคุณฮะ
เออก๊อกก๊อกก๊อก
เช็คเช็คเช็คจะมายังเสียงมายังเสียงมาแล้วโอเคเสียงมาแล้ว
โอเคได้เสียงไหมคะเสียงโอเคนะคะจ้ะ
ครับผมก็เป็นบรรยากาศที่แบบเออหาได้ยากที่จะมาแบบกับแฟนคลับ แล้วมาต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่าง
ครับ
จริง
เงี้ยแทบเอ้ยน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่ที่มาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ฟุกุโอกะเออเคยมาไหม
แล้วกด
ใช่แล้วก็เป็นญี่ปุ่นด้วยไม่เคยมาฟุกุโอกะครับ
ใช่
ครั้งแรกเลย
อ๋อเป็นครั้งแรกของหลายๆคนไหมแม่ของของอ่า
น่ารักดี
เออก็เป็นเมืองที่แบบเออมันน่าเที่ยวแล้วก็ได้มาเที่ยวกับคนที่เป็นแฟนคลับเรา แล้วก็มีผู้โชคดีด้วยครับ
ไม่ต้องเข้าใจวันแรกจังหวะแปลกๆนิดนึงแต่ไม่ได้ปัญหาวันแรกไปแล้วจูนกันหน่อย
ไม่ จังหวะแปลกด้วยเพราะว่าตอนจะนอนปุ๊บคุณพี่แอร์โฮสเตสลุกปลุกให้กินข้าวเต็มลุกเลยลุกขึ้นมาทานข้าวค่ะเพราะว่าเราต้องอิ่มเราต้องฟินตลอดทริปนี้
ฮะ เออ หลับไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง
ค่ะ ไม่ถึงค่ะสองนาทีคุณแอร์โฮสเตสปลุกขึ้นมาทานข้าวต่อทริปนี้มันสุดฟินแน่นอนเดี๋ยวได้กินได้เที่ยวตลอดทริปเลย
เราหลับ เออเออ
ใช่ใช่
เออใช่ไหมล่ะ
ไม่มีหิวอยู่แล้วใช่เลยครับ
เออ
ใช่
จ้า
แต่เมื่อกี้ได้แจกแบบเป็นชีสคัพไปด้วยบรรยากาศน่ารักมากนะ
นี่ไงนี่ไง
ใช่เป็นของของของดีเอ้ยชีสทัฟเฟอร์แปลกๆมาก
เออ เดี๋ยว
กินไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้ว
ไม่รู้ตัวอย่างตัวอย่างเราไม่อยาก
ใส่สิอันนี้นี่นี่อันนี้นี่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 
อันนี้อันนี้อันนี้ เออ
ขอโทษขอโทษขอโทษเอาไว้ที่พี่เอาไว้ที่พี่
เออนี่อันนี้
อีตัวไดโวนี่กินไปหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
เป็นเป็นร้านชื่อดังของที่นี่คือถ้าใครอยากมาทำตามแล้วไป
จ้า
search ในในใน map ว่าชื่อดังเนี่ยจะไม่เจอนะครับเพราะเขาจะมีชื่อของเขา
ไม่เจอ
แต่ว่าสามารถมาได้อยู่ที่ยูฟูอิน
เออค่ะออกเสียงให้ถูกร้านชื่ออะไรนะคะ
เป็นชื่ออะไรนะ
อันนี้ก็มีที่ไทยนะ
เมจิไหม
เหรอฮะ
ใช่เป็นสาขาที่ไทยก็มี มีที่ไทย
ได้
ใช่แต่ว่าถ้ามากินที่นี่มากินที่ยูฟูอินแล้วน้อง
มันต้องถึงที่ไง
อ่า
โฟนน้องบอกว่าเจมีไนน์เป็นคนแจกให้
มากินพร้อมหน้าพร้อมตากันกับแฟนคลับแล้วก็พี่พี่ดู
กินที่ไทยซื้อเองกินเองมันไม่อร่อยเท่านี้หรอก
เออพร้อมหน้าพร้อมตา
อ่า นี่ผมเดือนที่แล้วเนี่ยผมมาทำกับเชฟเลยเนี่ย
ครับผม
ฮะ
ใช่
เตรียมไว้ก่อนเลยเหรอ
คือผมมาเตรียมการเพื่อให้แฟนคลับโดยเฉพาะเลยเนี่ย
นี่คือรสมือคุณล้วนๆเลยตรง
อ๋อ
ใช่คือเดือนที่แล้วคือผมบินไปกลับจากญี่ปุ่นกับมาไทย
นี้
ป๊า
เลย
ดเรียกเชฟออกมาคุยดิเรียกเชฟออกมาคุยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา เชฟกำลังคนอยู่คนอยู่ในร้านในร้านในร้านคนอยู่คนอยู่ซึ่งเราก็ค่อยไล่กิจกรรมไปนี่เรามากินเป็นแบบชีสคัพไปแล้วเดี๋ยวูต่อไปเราจะไปทานข้าวแล้วก็มีกิจกรรมตลอดทั้งวัน
ออกกำลังออกกำลังคนอยู่ได้เลย จ้ะ ถ ก ค่ะ อ่าถูกต้อง
เยอะมากเยอะมากจริง
จ้ะแอบส่องส่องบอกบอกหน่อยคือเดี๋ยวเราจะไปเป็นเมืองบ่อน้ำร้อนเพราะว่าบ่อน้ำร้อนที่เมืองที่เราจะไป
ใช่
แม่ระวังรถค่ะเข้าเลยเข้าเลย
เนี่ยเป็นบ่อน้ำที่เยอะที่รถมาบอกมาที่รถมาทุกคน
ไลฟ์ไลฟ์ขยับหน่อยไลฟ์ขยับหน่อยตอนนี้
ตอนนี้ไม่ใช่บ่อน้ำร้อนตอนนี้บ่อน้ำรถ
ขยับหน่อยนะแม่ขยับหน่อยรถมารถมา
บ่อ บ่อน้ำรถ
เป็นบ่อน้ำร้อนที่มีคุณภาพ
ครับผม
อันนี้คือไลฟ์เหรอ
แล้วก็เยอะที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลย
ไลฟ์ไลฟ์ Oishi Station
อ๋อ เอาเพิ่งรู้ว่าไลฟ์
อ่ะหนูคิดว่าอะไรหนูคิดว่าถ่ายไป
ผมคิดว่าถ่ายแบบ
เราไลฟ์อยู่
เรื่อยๆ
คอนเทนต์
ไลฟ์อยู่
คุณ
ทักทาย
เฉยๆ
ไม่ได้ไลฟ์อยู่นะคะ
แฟนๆ
อ๋อจริงเหรอ
ชาวไทย
คุณห้ามพูดอะไรแบบว่าเฮ้ย
สวัสดีครับแฟนๆชาวไทยที่อยู่ต่างไอ้ที่อยู่
เมืองไทยอาจจะไม่ได้มาแต่อยากมา
เมืองไทยนะ ตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเรากลับไปที่เดิมดีกว่า
เอ่อตรงนี้แดดจะลงไม่ได้กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม
ใช่เพราะว่ารถเริ่มถอยละนะคะ
ใช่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 
อ๋อไม่ใช่เขากลับรถแล้วแต่เขาพุ่งออกมาอีกรอบหนึ่งป่ะ
เออเขาน่าจะจอดตรงนี้คิดว่าไม่น่าไม่งั้นไม่น่าหักเข้ามาข้างใน
ไม่ไม่เขากำลังจะออกละ
อ่าเดี๋ยว
ไม่ละไม่ละจบลงไปละ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เออโอเค
นะซึ่งแต่ดูสีหน้าผู้โชค
โอเค
จ้ะ
ดีที่มาทริปนี้ happy มากนะก็คือมันเป็นทริปที่มันใกล้ชิดแล้วมัน
อ่า
จริง
spark ใจอะ
ค่ะ
ผู้โชคดีคนนั้นทำไมเขาดูดีจังเลยที่อยู่กับท่ามกลาง
spark
ไม่ใช่คุณพิธาค่ะอันนั้นพิธา
นักแสดง อ๋อนี่คุณพิสพรเหรอ
ขอโทษพิธาสวัสดี
ดูดีมากเลยอ่ะ
ขนาดอยู่ญี่ปุ่นแล้วออร่า
ใช่ออร่ามาเลยนึกว่านักแสดงจากเชฟที่
ออร่ายังออกเลย
อ่าปึ๊กเข้าให้ปึ๊กเข้าให้ปึ๊กเข้าให้
ลี อ๋อขอโทษขอโทษ มีตาหามีแววอีกแล้วงั้นอยากจะบอกอะไรสำหรับวันนี้คนที่ไม่ได้มาเดี๋ยวให้รอติดตามกันหน่อยเพราะเรามีหลายกิจกรรมมาก
จ้า
ได้ครับก็รอติดตามครับเดี๋ยวแฟนๆน่าจะถ่ายรูปแล้วก็
ค่ะ
ใช่ไหม
ไปเอาไปอวดลงทวิตเตอร์ครับเป็น
อ่า
อ่าชื่อแฮชแท็กว่าอ่า O I C
โออิชิ X
X G F Trip
G F Trip สองพันยี่สิบสี่
ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับก็ไปสามารถไปดูใน Twitter กันได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวแล้วผมก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะถ่ายภาพความประทับใจลงไอ
ใช่
จี ลง Twitter บ้างก็รอติดตามกันได้
กิจกรรมจุกจิกเยอะมากผมบอกเลยใกล้ชิด
จริงๆเขามีการเหมือนประกวดด้วยว่าภาพใครที่แบบว่า
จ้า
ใช่
spark joy spark ใจคณะกรรมการว่าสูงเนี่ยเขามีรางวัลด้วยนะเขาลองเข้าไปส่องกันดู
ถูกต้อง อยากเขา ถูกแอดซิน้องๆหนูๆจ้าน้องๆหนูๆจ้า
เออ เรามีแก๊งหนุ่มๆอีกสี่หนุ่มนะขอมาแนะนำหน่อย
เออนี่เป็นตัวละครลับตัวละครลับ
อ่าโอ้โห
ไม่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกน้องๆหนูๆจ้าพี่ชายเดินเข้ามาด้วย
ครับ คือ
มา
คุณเล่นเองนะคุณเล่นเองนะ
สวัสดีครับมาทักทายหน่อยจ้าไลฟ์
นี่
เซฮายหน่อยใช่
เลย
สวัสดีครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเสียงไม่เข้าไมค์อะครับ
เออ
สวัสดีครับมามากินนะครับเสียง
ได้
อ่
เข้าไหม
รับบทเป็น
าโอเค
รับบทเป็นผู้ร่วมทริปครับ
โอเค
อ่า
หรือเรียกง่ายว่าผู้อาศัย
พูดใส่หนึ่งพูดใส่หนึ่งตรงนี้พูดใส่หมดเลย
อ่ะ
สวัสดีครับโอมธิปากรครับ
ครับ
ครับพี่อม
รับบทเป็น
รับบทเป็น
พูดใส่สอง
ผู้ร่วมเดินทาง
เรื่องเดินทางครับผม
อันนี้อ่าอ่าให้ใช้ให้มา
อ่ะมามามา
พวกคุณนี่เคยนี่ทริปแรก Facebook อ่ะอ๋อโอเคฮะไม่ไม่
อย่าชี้หน้าน้อง
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ถ้าอย่างนี้โอเค
หรือว่าอะไร
เออ
อย่างนี้ไม่ว่า
โอเค
ทำกั้นอย่างนี้ไป
อย่างนี้ไม่ว่าอย่างนี้
อ๋อ อันนี้
เออเอาศอกเอาศอกไป
ไม่ว่า
อันนี้เป็นทริปแรกเลยใช่ไหม
ให้เกียรติน้องหน่อยเออ
อย่างเงี้ยยิ่งไม่ให้เกียรติเขาไปใหญ่
ทริปแรกเลยไหมที่มาต่างประเทศด้วยกันแล้วมาแบบมาเที่ยวแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ครับผม
เป็นเป็นทริปแรกเลยแล้วก็มากับผู้โชคดีด้วยเป็นทริปแรกที่มาเที่ยวโลกผู้โชคดี
นี่ไง
อ่า
ครับผม
อืม
พี่โอมล่ะพี่โอมเป็นไงบ้าง
ไม่ทันโทษคุณค่ะโฟร์เหมือนทีมงานแล้ว
อยากถาม
คุณเหมือนทีมตากล้องเหมือนทีมตากล้อง
คุณเป็นพิธีกรภาษาอะไรคุณมาอยู่ตรงนี้คุณมาอยู่ตรงเร็ว
ไปสัมภาษณ์อยู่ไม่ได้ไม่ได้
สิให้น้องเข้ามา
น้องอยากน้องอยาก
อยากดูอยากดู
อยากสัมภาษณ์อะไรพี่ชายคุณไหมอยากสัมภาษณ์อะไรไหมวันนี้เขามีคู่เป็นของตัวเอง
บรรยากาศสบายๆนะบรรยากาศ
เออ
ครับเออ
อุ้ยมีคู่มากับตัวเอง
เออ
อ่า
มันยังไง
คือคือคือก่อนมาเกตเนี่ยคือไม่ได้อยู่กับพวกผมเลยสี่คนนี้คือเราก็จะไปเดินด้วยกัน
มีอะไรอยากถาม อ่า
จ้ะ
แต่ว่าสองคนนี้เขาจะคือเขาจะแยกตัวออกไปเลย
เขาปลีกตลอดเลยเหรอ
เขาไปแล้วเอาความจริงป่ะเอาพูดความจริงนะ
ใช่ไม่รู้ไม่รู้เขา
ได้
มาเร็ว
นัดกี่โมง
อ่า
นี่
อ่า
อ้าวทำไมทำไมเสียอาการอ่ะทำไมเสียอาการอ่ะ
เราจะไม่รู้ลึกเรื่องอดีตแล้วเราจะดูเรื่องอนาคตของเราแล้ว
อ๋อ ดูแล้วเราข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่านะ
แล้วพี่ติกาต่อเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค
ไม่มีอะไรถามแล้วหรอ
อ่ะ
อันนี้นี่คู่นี้คู่นี้คู่นี้
อ่าวินนี่สตาร์ก็มานะฮะทริปนี้มาด้วยนะฮะนี่ทักทายแฟนๆโออิชิ Drink Station หน่อย
ครับ วินิสตา สวัสดี ครับ วินนี่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นผู้ร่วมเดินทาง
พูดร่วมเลยนะ
วันแรกมันจะรัวๆหน่อยธรรมดาแหละ
ผู้ร่วมผู้ร่วมเดินทางเบอร์สาม
ไอ้ไม่ดีขึ้น เหมือนเดิมเลย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เอาไปที่
ผู้ร่วมเดินทางครับ
เออ
เหมือนเดิม
ได้
มาเหมือนเดิมเลย
ไง
เราไปจี้ไปจี้เขาจี้กดดันไงจี้กดดันเย็น
อากาศเย็นนอนน่ะนอน
ใช่ใช่
ครับผมสวัสดีครับสตังค์นะครับเป็นผู้ร่วมเดินทาง
อ่า รอเรือชัดเจน
โอเคโอเค
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้วันแรกเลยวันนี้อยู่ที่ยูฟูอินเมืองเป็นไงบรรยากาศ
ฮะ ก็อุ้ยสวยสวยมากๆผมชอบมากๆแล้วก็อากาศกำลังดีเลย
แต่สวยจริง
มันเล็กๆน่ารักน่ารักเนาะ
ครับ ใช่ไม่หนาวเกินไปแล้วก็
หมายถึงเมืองสวย
ใช่เมืองสวยบ้านอาวิวเราก็สวยวิว
จะจะชงนะจะชงอะไรครับ
บรรยากาศก็สวยครับ
จ้า
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกเนาะครั้งแรกของทั้งคู่เลยครับก็ยังไม่เคยมาก็
ครับผม มากับผู้โชคดีด้วย
ใช่
อ่า
ดีมาก ยินดีใจที่ได้มา
อืม
เลิศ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 
ก็ต้องขอบคุณโออิชิเนาะที่เราได้มาเที่ยวด้วยกันแบบนี้
ค่ะ
ครับผม
แต่นี่แค่จุดแรกเท่านั้นเองยัง spark joy ขนาดนี้
ว้า
อยู่กันไปยาวๆแล้วก็
โทษนะครับไปไปมาไปซ้อนหลังกันทำไมอ่ะซ้อนหลังกันทำไม
น้องหนาวน้องหนาวคืออากาศดีมาก
อ่าฮะดูแลหน่อยสิคุณนะ
อากาศเย็นๆ
โอเคบอล
สิบกว่าๆไงเออหนาวไหมมันก็ต้องกอดกันหนาวมันก็ต้องกอด
สิบแปดองศากำลังดีเลยนะเออ
ใช่ต้องกอดกันหน่อย
อ่ะกรอบไปเรื่อยๆ
หนาวก็ต้องกอดกัน
รถไฟมันนนรถไฟมันนน
เอ
โอเค
อ
อ่ะอยากมาใกล้ชิดแบบนี้ทริปหน้าก็อย่าพลาดสิ
ส่งเยอะๆจะได้มีสิทธิ์เยอะๆ
ใช่ เดี๋ยวมารอดูดีกว่าว่าหลังจากนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันแบบเป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับเรื่อยๆนะฮะดังนั้นก็แฟนๆ แบบกดกด see first กดแบบว่าติดตามเพจไว้ให้ดีนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมาไลฟ์กันไปเรื่อยๆครับ
ถูกต้อง นะคะหรือไปดูในแฮชแท็กก็ได้นะคะ
ใช่ครับผม
ก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปมีรูปมีภาพความประทับใจเดี๋ยวเขามีการประกวดกันด้วย
ถูก อย่า
ครับ
คุณขาเดี๋ยว
เออ
ใช่
พรุ่งนี้เขาจะประกาศผลว่าใครจะได้ไป
ต้องฮะ ถ้าสงถ้าถ้าสงสัยว่าเฮ้ยเวลาเรายื่นไมค์
ว้าว
จ้ะ
ทำไมเสียงมันไม่ได้ดังขึ้นนะนะไมค์ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ
อ่า มันไม่มีอะไรฮะ
มันเป็นแค่ feel นะครับหลายคนบอกเฮ้ยไมค์ไมค์มีปัญหาหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่ว่าจะ เออว่ะ
ไมค์มีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าเสียงทำไมยื่นไมค์แล้ว
ใช่
เป็น
เสียงไม่ ดัง
อะไรก็ได้แปะคำว่าโอชิเข้าไปนั่นคือไมค์
feel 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 feel
อ่า
ทันที
ได้เหรอแปะชื่อหมายก็เป็นไมค์
คุยได้หมด
ไม่ก็จะแปะ
เหรอ อ๋อ
ข้อศอกอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับนี่ไงคุยได้โอเค
เป็นไมค์ได้ทันที
อ๋อ
โอ้โหที่เป็นศอกนะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
โอเคโอเค ไม่งั้นเรามันมันมัน มันเอาดีกว่าคุยแล้วผมว่าเริ่มเลอะเทอะแล้วเดี๋ยวเราพาน้องๆเนี่ยไปลุยที่อื่นดีกว่า
เออ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้จะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันน่าจะเจอกันอีกครั้งประมาณกี่โมงฮะ
เที่ยงคืน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้
ตี
อยากเจอวันนี้แต่ว่าไม่ได้เจอแล้วสิโธ่
โอ้โห
ขอรหัสขอรหัสแอดมินขอรหัสแอดมิน
โอ้ย
เดี๋ยวจะไลฟ์จะไลฟ์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
โอเค
บอกเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะบอกพรุ่งนี้ฝากติดตามมาด้วย เอาเลย
ไอ้สองสองเป็นไม้สองเป็นไม้สองเป็นไม้เออ
ชอบ ชอบ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ทุกคนเห็นนะครับ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวเราโพสต์ลงโซเชียลให้ทุก
จ้ะ
ถูกต้อง
คนได้เห็นภาพบรรยากาศที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
เจอกันครับ
สัมภาษณ์ไมค์หน่อยสัมภาษณ์ไมค์หน่อย
เอ้าหายไปหมดแล้วข้างหลังหายไปหมดแล้ว
กลับบ้าน
เราอาจต้องจับแท็กซี่แล้วนะเพราะตอนนี้รถไปแล้ว